สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวกับป้าส้ม จะพามาทำกับข้าวง่ายๆนะคะ แต่เป็นเมนูที่หลายๆคนก็ชอบนะคะ เป็นเมนูแบบทำง่ายมากแต่อร่อย แล้วก็คุณพ่อบ้านชอบแน่นอนค่ะ ใครๆก็ทำเป็นนะคะ แต่ว่าจะอร่อยหรือไม่ มันมีเทคนิคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มจะมาทำกะหล่ำปีทอดน้ำปลาหรือว่าผัดน้ำปลาหรือว่าฉ่าน้ำปลาก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะ น้ำปลานะคะสองช้อน แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ กุ้งแห้งนะคะ กระเทียมสับค่ะ ส่วนกะหล่ำปีเราจะไม่เวลาเราเอามาทอดน้ำปลาเนี่ย เราจะไม่ใช้หัวที่แน่นเกินไปนะคะ ถ้าหัวแน่นๆนี้ส่วนมากเขาจะไปทำยำหรือว่าจะเอาไปทำสลัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้ามาทำทอดน้ำปลาเนี่ย จะใช้แบบหัวหลวมๆนะคะ เราเคาะดูนะคะ หัวเขาจะหลวมๆนะคะ นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการล้างกะหล่ำ
กะหล่ำปีก่อนที่เราจะเอาไปทอดน้ำปลาเนี่ยเขาเขาปลูกมามันก็อาจจะยาเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราหั่นเลยไปล้างแล้วมาทอดมันก็จะไม่สะเด็ดน้ำนะคะ เคล็ดลับง่ายๆป้าส้มจะใช้แบบเจาะนะคะ เจาะเอาตรงกลางนี้ออกค่ะ เปิดน้ำแช่ไว้เลยนะคะ ให้น้ำไหลออกตามซอกกลีบนะคะ ก่อนที่เราจะไปฉีกฉีกทำกะหล่ำทอดน้ำปลานะคะ เปิดน้ำทิ้งไว้นานๆเลยค่ะ แล้วน้ำมันจะไหลเข้าตามตามกลีบตามซอกกลีบเนี่ยนะคะ แช่เราจะแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ บางคนเขาก็ไปแช่น้ำเกลือแต่สำหรับของป้าส้มป้าส้มจะใช้วิธีนี้ในการล้างกะหล่ำนะคะป้าส้มคนเหนือเนาะรู้อยู่ว่าเขาปลูกกะหล่ำยังไงนะคะ <laughs> เพื่อความสะอาดนะคะ เราล้างเลย ล้างให้นานที่สุดเปิดน้ำทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเขาแช่ไว้นานเขาก็จะอ้าออกจากกันนะจะกรอบนะคะ ทีนี้เราก็จะเอามามาแกะนะคะ แกะทีละกาบละกาบ เขาจะไม่หั่นนะคะเพื่อนๆทำไอ้กะหล่ำทอดน้ำปลาเนี่ยเขาจะเขาจะแกะเอาทีละกาบนะคะค่ะ แกะทีละกาบอย่างนี้แล้วเราก็จะไปฉีกอีกทีค่ะ เดี๋ยวป้าส้มขออนุญาตทำก่อนนะคะ ตอนนี้ป้าส้มก็แกะแล้วก็ฉีกฉีกกะหล่ำแล้วให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ ถ้าเราแกะแล้วเราไปล้างอ่ะ มันจะอมน้ำนะคะกะหล่ำฉ่าน้ำปลานี่เราต้องให้ กลีบกะหล่ำนี้สะเด็ดน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำนะคะ เพราะว่าตอนเราทอดเราฉานี่มันจะอันตรายเกินไปแล้วมันจะเป็นน้ำไม่อร่อยค่ะ ต้องให้แห้งที่สุดนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เรามาแกะทีละกลีบแล้วก็เรามาฉีกฉีกแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะทีนี้เราก็จะไปเตรียมทำขั้นตอนต่อไปก่อน
ตอนนี้ก็ตั้งกระทะ ให้ให้ร้อนนะคะ ป้าส้มจะทำการเจียวกระเทียมก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะคะ เดี๋ยวจะเจียวกระเทียมก่อนก็เจียวกระเทียมก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้พอหอมค่ะ เราก็จะไปตักพักไว้นะคะ ตอนนี้กระเทียมเจียวก็ เริ่มหอมแล้วนะคะ ป้าส้มก็จะตักพักไว้ก่อนนะคะ
พอเจียวกระเทียมเสร็จแล้วป้าส้มก็จะแยกไว้อย่างนี้นะคะ แยกน้ำมันไว้ที่หนึ่ง แยกกระเทียมเจียวไว้ที่หนึ่ง แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ นี่ค่ะ เราจะให้เหลือน้ำมันไว้ติดกระทะนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทอดทอดกุ้งค่ะ ทอดแค่พอเหลืองนะคะ ทอดกุ้งแห้ง เพราะว่ากุ้งก็แห้งอยู่แล้วนะคะ ทอดให้พอหอมค่ะ ไม่ต้องให้ไฟแรงมากนะคะ กุ้งนี้ถ้าจะให้อร่อยนะ ให้เขาหอมก็คือเอากุ้งตัวเล็กๆนะคะ ถ้ากุ้งตัวใหญ่ๆเนื้อเยอะๆมากเขาจะแข็งค่ะ ไม่อร่อยนะ นี่คือเคล็ดลับนะคะ ขอทอดกุ้งก่อนนะคะเพื่อนๆ ส้มก็เอากระทะเดิมเนี่ยค่ะ ไม่ต้องล้างก็ได้จะได้หอมกลิ่นกุ้งนะคะ จะเอาน้ำมันกระเทียมเจียวที่เราไว้แต่แรก เจียวกระเทียมไว้แต่แรกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ไม่เยอะนะคะ จะทิ้งกระทะให้ร้อนนะคะเพื่อนๆ ต้องให้ร้อนถึงจะอร่อยค่ะ ตอนนี้จะเล่นกายกรรมเปียงยางนะคะ เขี่ยไอ้ที่รอยไหม้กุ้ง กุ้งไหม้กระเทียมไหม้ออกก่อน เดี๋ยวสีไม่สวย
กะหล่ำทอดน้ำปลาที่ถ้าหม้อไม่ร้อนน้ำมันไม่ร้อนไม่อร่อยนะคะ นี่คือเหตุผลที่ต้องเจียวกระเทียมแล้วเอาน้ำมันกระเทียมเจียวมาก่อนถ้าไม่งั้นนะกระเทียมจะไหม้นะคะเพื่อนๆสีจะไม่ พอกระทะร้อนนะคะเพื่อนๆน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กะหล่ำลงไปเลยค่ะ ก็ต้องขออนุญาตใส่กะหล่ำก่อนนะคะพอใส่ไปลง <coughs> พอใส่ลงไปแล้วอย่าคนบ่อยนะคะให้ข้างล่างค่อยยุบแล้วค่อยกลับค่ะถ้าเราคนบ่อยๆกะหล่ำจะไม่กรอบแล้วก็กะหล่ำจะช้ำนะคะเพื่อนๆนี่คือทริคในการทำ ผัดฉ่ากะหล่ำห้ามคนบ่อยนะคะ ต้องรอให้ข้างล่างมันสุกแล้วกลับข้างล่างขึ้นมาค่ะ เคล็ดลับเนาะเดี๋ยวป้าส้มขอทำนี้กลับด้านแล้วนะคะจะเริ่มปรุงแล้วค่ะเพื่อนๆป้าส้มจะใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะคลุกก่อนนะคะเสร็จแล้วก็เขี่ยไอ้ กะหล่ำออกไปด้านข้างหนึ่งให้กระทะด้านที่ไหม้นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะให้น้ำปลาเขาไหม้นะคะ หอมกลิ่นน้ำปลาค่ะเพื่อนๆเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้กระทะมันไหม้น้ำปลานะคะ เดี๋ยวป้าส้มขอคลุกก่อนนะคะอันนี้ปรุงได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆหอมแล้วนะคะ ป้าส้มก็จะเอากุ้งกุ้งที่เราทอดนี่ลงไป นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคลุกต่อค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกะหล่ำฉ่าน้ำปลานะคะ ก่อนเสิร์ฟเราก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำมันเราเราน้ำมันเรามีน้ำมันกระเทียมเจียวแล้วมันจะหอมน้ำปลานะคะ จะมีหวานใน น้ำตาลทรายนิดๆนะคะน้ำเขาจะไม่เยอะนะคะ น้ำเขาจะออกแห้งๆนะ กะหล่ำฉ่าน้ำปลาเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆพร้อมเสิร์ฟค่ะไปลองทำทานดูนะคะรับรองว่าจะติดใจ เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆกะหล่ำฉ่าน้ำปลาของป้าส้มนะคะ อร่อยมากค่ะ เราจะกินกับน้ำปลาพริกหรือกินกับอะไรพริกน้ำปลาก็อร่อยนะคะ เมนูง่ายๆค่ะในตู้เย็นของเรานะคะ ทำก็ง่ายด้วยค่ะ อร่อยมากๆลองทำทานดูนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ